Ladies and gentlemen, my name is Ravinan Klompan. I'm a teacher at Ban Chamnan School, Sisaket Primary Educational Area Office 4. เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉัน นางสาวรวินันท์กลมพันธ์ ครูโรงเรียนบ้านจำนัน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ผู้เข้ารับการประเมิน เพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. OBEC AWARDS ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน และนี่คือเรื่องราวของ Active Teacher Active Teacher คือกิจกรรมการเรียนการสอนที่ครูจะต้องมีความกระตือรือร้นที่จะพัฒนาผู้เรียน โดยเน้นกิจกรรม Active Learning ที่ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนอย่างแท้จริง
เนื่องด้วยในการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ผู้เรียนไม่สามารถจำคำศัพท์ในบทเรียนได้ และรู้สึกว่าเป็นวิชาที่ยาก ดิฉันจึงได้นำนวัตกรรมบิงโกเกม และเกมการศึกษาอื่น ๆ รวมทั้งเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐาน และออกแบบจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้สอดคล้องกับแนวคิดการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 จากการใช้นวัตกรรมบิงโกเกม และเกมการศึกษาอื่น ๆ ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ทั้งในระดับความจำและเข้าใจ และสามารถสร้างแรงจูงใจให้ผู้เรียนอยากเรียนรู้ สร้างความสนุกสนาน เนื่องจากมีรูปภาพ สีสันสดใส ดึงดูดความสนใจแก่ผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อวิชาภาษาอังกฤษ และดิฉันได้ออกแบบกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน อาทิเช่น Blooket Play ผ่านการทดสอบคำศัพท์ในบทเรียน ทำให้ผู้เรียนสนุกและชอบ กิจกรรม Role Play เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการสื่อสารกับเพื่อน และกิจกรรมการนำเสนอหน้าชั้นเรียน จากการทำกิจกรรมดังกล่าวทำให้ผู้เรียนสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพ จนทำให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาทักษะในด้านต่างๆ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาภาษาอังกฤษที่ดีขึ้น และส่งผลให้ผู้เรียนได้มีการเผยแพร่ผลงานในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน งาน Open House ในระดับกลุ่ม การนำเสนอผลงานในการประชุมวิชาการของเขตพื้นที่ และการเข้าร่วมแข่งขันกิจกรรมต่างๆ จนได้รับรางวัลมากมาย และได้รับการชื่นชมจากหน่วยงานต่างๆ
จากการมุ่งมั่น ทุ่มเทในการปฏิบัติงาน ส่งผลให้ผู้เรียนและผู้สอนได้รับรางวัลดังนี้ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดเพลงคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ระดับชาติ ณ จังหวัดราชบุรี ครูผู้สอนนักเรียนได้รับคะแนน80%ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ จากการทดสอบระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รางวัลครูดีศรีชน 3 ระดับอำเภอ รางวัลครูชนคนคุณธรรม ระดับดีมาก ตลอดระยะเวลา 5 ปี ที่ดิฉันรับราชการครู ดิฉันได้ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ เต็มกำลัง เต็มความสามารถ โดยยึดมั่นในหลักของการครองตน ครองคน และครองงาน เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เพื่อให้เกิดคุณค่าแก่สังคม และดิฉันจะเป็นครูที่ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลง และพัฒนาการเรียนการสอนและการศึกษาของไทยให้ดียิ่งขึ้นไป ขอบคุณค่ะ